สวัสดีครับ ผมเอสุรพันธ์ชาวปากน้ำครับ SD รุ่น 26 ครับผม เอพร้อมแล้วครับ หวังว่าพี่น้องชาวซาเลเซียนและชาวเซนต์ดอมินิกทุกท่าน คงจะพร้อมด้วยกันแล้วครับ ผมอยากชวนไปวิ่งเพื่อศึกษาวิถีชีวิตของคุณพ่อบอสโกครับ บิดาเป็นที่รักยิ่งของเยาวชนทุกท่านที่เป็นชาวซาเลเซียนและเซนต์ดอมินิกนะครับ วิธีง่ายครับ ผมจะชวนไปวิ่งออนไลน์ครับ วิ่งออนไลน์นะครับ คอนเซ็ปต์นี้ครับ Give me five ครับ วิ่งด้วยใจไปด้วยกัน เอ๊ะ ไม่ใช่กันอย่างนั้น กัน together ครับนะฮะนะครับ ก็โครงการของเรานะครับ SD Virtual Run 2022 ครับ สนใจเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สมัครได้ที่ www.thai.fit ครับ .thai.fit ครับ หวังว่าอยากให้พี่น้องทุกคนนะครับ ร่วมใจกันครับ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ครบรอบ 60 ปีของเซนต์ดอมินิกของพวกเราครับ และอีกทั้งเป็น 95 ปีครับของคณะซาเลเซียนแห่งประเทศไทยครับ อยากให้ชาว SD ไปด้วยกันครับ เจอกันแน่นอนครับ